ก็ขอขอบคุณเพจ Manga คืออะไรนะครับ ที่สามารถทำคลิปนี้ได้ไปดูกันเลยนะครับ สิ้นปี 2019 ได้มีไวรัสระบาดขึ้น สิ่งนี้ทำให้เศรษฐกิจของประเทศตกต่ำอย่างมาก ไม่มีสัญญาณการฟื้นฟูเศรษฐกิจใดๆเร็วๆนี้ หลายๆบริษัทบังคับให้คนงานออก เนื่องจากบริษัทจะล้มละลาย จดหมายลาออก ฉันจะไม่ทำงานเก่ารายได้น้อยลง และธุรกิจขนาดเล็กอยู่ได้ไม่นานเช่นกัน ณ สถานการณ์ตอนนี้ ฉันจะตัดสินใจที่จะสิ่งที่ฉันเลือกคือ นอนและปล่อยให้โชคชะตานำพาไปเอง ทำงานหนักนั่นหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะฉันไม่เคยคิดจะทำสักครั้ง แต่เฮ้ยจังปูเฉินไอ้ขยะ ถ้านายไม่จ่ายค่าเช่ามาภายใน 3 วันเตรียมตัวถูกไล่ออกได้เลย ความเป็นจริงนั้นโหดร้ายและไร้ความปราณี ไอชิบหายเอ้ยคนจนนี่ไม่สามารถเดินกินนอนกินได้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยฉันไม่อยากทำงานหนักเลย ทำยังไงที่จะทำให้ฉันรวยได้ชั่วข้ามคืนได้นะ เฮ้คุณน่ะ คุณต้องการจะรวยไหม และคุณต้องการได้รับชื่อเสียงหรือไม่ หากคุณมีความกล้ามากพอ ลองท้าทายตัวเองกันเถอะ โอ้เย่เย่เย่โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโชคดีอย่างกระทันหัน หรือโชคร้ายกันนักก็ไม่รู้สิ ใครสนกันล่ะในยุคใหม่นี้ ฉันจะเป็นผู้ชายที่มุ่งมั่นและเอาชนะในความท้าทาย โอกาสที่ยากมากที่จะได้กลายเป็นพระเจ้า เป็นโอกาสที่หายากสำหรับคุณในการที่จะกลายเป็นพระเจ้า ระบบสวรรค์เปิดใช้งานได้ ผู้เข้าร่วม 100 คน ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม แล้วใครจะเป็นหนึ่งในนั้นบ้างล่ะ ถ้างั้นหอคอยพระเจ้าแห่งการทดลองได้เริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่าการเป็นมนุษย์นั้นยาก แต่การจะเป็นพระเจ้านั้นยากยิ่งกว่า อนาคตของพวกเขาช่างสดใส โอเคนะครับ อยู่ในช่วงชี้แจงหลังคลิป ทำไมคลิปนี้ถึงสั้นจัง ผมกะจะทำ5สัก 5 ตอนนะ แต่คนแปลเนี่ยมันมีแค่ตอนเดียวนะครับ ก็เข้าใจกันด้วย โอเค อย่าลืมไปสนับสนุนคนแปลได้นะครับ ที่เพจ Manga คืออะไร ไปกันเลยนะครับ ถ้าไม่กดติดตามหรือกดเพจนะครับ คุณจะโดนเตะออกจากตี้นี้เลยเหรอไม่ใช่ หยอกหยอกไปแล้วบ๊ายบาย